เล็กแต่ทรงพลัง
ตู้เชื่อม Kende Top-275NK 20-140AMP Compact
ใช้งานง่ายทนทานเชื่อมได้ทั้งวันสายงานช่างต้องมี แนะนำ Kende ตู้เชื่อม เล็กที่สุด
รุ่น Top-275NK 20-140AMP
ที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกงานเชื่อมไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพหรือมือใหม่ จุดเด่นของรุ่นนี้คือขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ แต่ให้พลังงานที่แรงและสม่ำเสมอด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ทำให้ประหยัดไฟสูงสุดเชื่อมได้ทนทั้งวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนด้วยระบบ ARCForce ที่ช่วยป้องกันลวดเชื่อมติดในระหว่างการทำงาน ทำให้การเชื่อมไหลลื่นไม่สะดุด และสามารถปรับแรงดันไฟได้ตั้งแต่ 20-140 แอมป์ให้คุณเลือกใช้งานได้ตามต้องการ ด้วยน้ำหนักเพียง 2 กิโลกรัม และขนาดเล็กกระทัดรัดมาพร้อมสายออกสายดิน และพัดลมระบายอากาศ ตู้เชื่อมนี้ยังมีสายสะพายเพิ่มความสะดวกในการพกพาใช้งานได้กับลวดเชื่อมมา 6 ชนิดรวมถึงสแตนเลส ไม่ว่าจะเป็นขนาด 2.6 3.2 มิล หรือ L55 รองรับการใช้งานกับเครื่องปั่นไฟได้แม้ในสถานการณ์ที่แรงดันไฟต่ำเพียง 170 โวลต์ ก็ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถลากสายได้ยาวถึง 50 เมตร ด้วยลวด 2.6 มิลลิเมตร รับประกัน 1 ปีเต็มให้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพ และการใช้งานทนทานปลอดภัย พร้อมเป็นเพื่อนร่วมงานในทุกโปรเจกต์ของคุณ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ